ยังไม่ขึ้น สวัสดีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวขอ set up กล้องนิดนึงนะคะ โมขอดูก่อนว่าของโมขึ้นมาหรือยัง ก็ใช้เน็ตของที่ทางฝั่งฟิลิปปินส์นะคะ เน็ตมันจะไม่ค่อยดีเท่าเมืองไทย อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน Expo ของเขานะคะ ชื่องานว่า Tactical Survivor Arms Expo นะคะ ซึ่งจัดโดย Armscor จะมีปีละ 4 ครั้งนะคะสำหรับตอนนี้ก็คือจะเป็นครั้งที่ 2 ของปี 2023 ซึ่งในงานนี้จริงๆแล้วเขามีขายอาวุธปืนด้วยนะคะ ซึ่งด้านหลังของโมตรงเนี้ย ก็คือเสมือนกับที่ป.3 ในเมืองไทย คือแบบ คือมันเจ๋งมากเลยทุกคน ก็คือเราสามารถที่จะขอป.3 นะคะ ตรวจสุขภาพอะไรเนี่ย มันจะมีแบบเหมือนกับว่ามี station ให้เราเข้าอ่ะ เป็นแต่ละสถานีเลย แล้วก็พอเราทำตามขั้นตอนปุ๊บ เราก็สามารถขอป.3 ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้เลย
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เป็นงานโชว์อาวุธที่จัดในห้างที่เมืองมะนิลานะครับ section นี้ก็อย่างที่คุณโมบอกเป็น section ขอใบอนุญาตก็คือสามารถเหมือนเปรียบเสมือนว่าขอป.3 จบป.4 ได้ที่นี่เลยนะครับ มีการ test สุขภาพจิต มีการอบรมการใช้อาวุธปืนที่นี่เลย เยี่ยมมากๆ แล้วก็
ก็ค่อนข้างเปิดมากเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราพาเดินดูงานกันคร่าวๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดินไปทางบูธของ Armscor ก่อนไหมคุณปิง ซึ่งบูธเขาอยู่ลึกนิดนึงนะคะ ระหว่างทางไปก็จะเป็นทางร้านปืนแล้วก็ผู้นำเข้าอาวุธปืนของทางฟิลิปปินส์นะคะ ก็อาจจะผ่านหลายๆร้านเลยนะคะ แล้วคือเขาก็เอาปืนมาวาง คือเหมือนกับพวกงาน defense ในเมืองไทยนะคะ ที่เราสามารถที่จะหยิบอาวุธปืนนะคะ มาจับถือได้เลย ถือว่าแบบเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยอะถ้าได้มางานนี้ คนเขาเยอะมากจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีใครดูอยู่บ้างนะคะวันเสาร์
มีคนดูอยู่ 27 คนครับคุณโม
อ๋อ
ที่จริงเราเห็นสินค้าหลายอย่างนะครับ คือแบบน่าซื้อกลับบ้านมากเลย แต่ก็ติดเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ก็ไม่สามารถซื้อพวก part อะไรสำคัญกลับได้นะครับ
คือเราดูจากราคาแล้วอะบางอย่างก็แพงกว่าเมืองไทยอีก ซึ่งบางอย่างก็ถูกกว่าเมืองไทย
ใช่
ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอะตีราคากันยังไง หรือว่าราคาในเมืองไทยมั่วตัวไปหมดก็ไม่รู้นะคุณปิง
จะมีพวก magazine เนี่ยครับ magazine เนี่ยราคาไล่ๆกับเมืองไทยเลยนะครับ แต่ปืนถูกกว่าเมืองไทยพอสมควรนะฮะ
ซึ่งจริงๆเราเห็นปืนแปลกๆค่อนข้างเยอะเนาะที่ในเมืองไทยเขามีกฎหมายว่าห้ามใช้อย่างเช่นพวก 9 มม ที่เป็นลำกล้องเกิน 6 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาก็เปิดเนาะเขาก็สามารถที่จะใช้เป็นปืนยาวได้
สวัสดีครับคุณกิติพงศ์คุณกิติพงศ์ถามว่างานที่ไหนครับ อันนี้จัดที่ฟิลิปปินส์นะครับ พวกเราอยู่ที่มะนิลานะครับผม
ใช่อยู่ที่มะนิลาค่ะ นี่ ก็อันนี้จะเป็นบูธของทาง Rock Island Armscor นะคะ
ครับผม
ก็เนี่ยมีปืนมาให้เราช้อปปิ้ง <laughs> แต่เราช็อปกลับบ้านไม่ได้เนาะเราก็ได้แค่ว่ามาดูนะแต่ว่าโมเดลพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เข้ามาในไทยหมดแล้ว คือไอ้สองแถวเนี้ยมันคือนี่เลยทุกคน SCK 100 นะคะ แต่จริงๆแล้วในเมืองไทยเราเห็นว่ามีแค่สีเดียวเนาะแต่จริงๆคือเขาทำหลายสีมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้สีแดงมาเลยทุกคน
ก็ กฎหมายอาวุธปืนที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างเปิดนะครับ
เปิดใช่
แต่ถามว่าครอบครองยากไหมก็ผมว่าจากที่สอบถามเจ้าหน้าที่ดู ขั้นตอนการครอบครองเนี่ย ผมว่ายุบยิบกับเมืองไทยพอสมควรเลย มีการ test มีการตรวจสุขภาพจิต มีการตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ แล้วก็แต่เราสามารถทำได้ที่งานนี้นะครับเขามีเปิดบูธของ หน่วยงานราชการมาเปิดบูธรับขอใบอนุญาตเลย
ก็ถ้าในส่วนของปืนยาวนะคะ ของ Armscor ก็จะมีตัว แต่ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดล มีหลากหลายโมเดลมากเลยอะแต่คือที่เมืองไทยที่เห็นคือ
ปืน
M1400 นะคะ แต่ว่า
ที่จริงปืนที่เนี่ยของ Armscor ราคาแค่แบบประมาณหมื่นกว่าบาทเองฮะทีเป็นเงินไทยหมื่นต้นๆครับ ถูกมาก
ค่ะ คุณปิงมีใครถามอะไรไหมคือ
มี
มือ ถือโม จะไม่ขึ้นเลยตอนนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราวนไปดูงานตรงส่วนอื่นกัน คือที่ล็อกนะคะ
มีคนบอกว่าเน็ตกระตุกนะครับ คือสัญญาณเน็ตที่นี่ที่ฟิลิปปินส์สัญญาณเน็ตค่อนข้างแย่มากนะครับ ก็อาจจะกระตุกนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ พยายามถึงที่สุดแล้วมาคุณปิง
ถ้าไม่งั้นอาจจะถ่ายเป็น วิดีโอคลิปเก็บไว้ให้ดูกันนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ผู้ร่วมงานของเรา พี่ปิ๊กทักทายค่ะ ไลฟ์แบบกระตุกกระตุก ฮัลโหล
มีคนถามว่าราคาแตกต่างจากบ้านเรามากไหม
อ๋อ your master นะคะ
ราคาปืนก็ไม่ต่างกันมากครับผม
ราคาปืนไม่ต่างกันมากใช่ค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะราคาปืนต่างกันมาก แต่ราคา magazine ไม่ค่อยต่าง
จากโชว์อะไรคะ อ๋อ
อ๋อ
Material
โอ้ตัวนี้370,000เปโซนะครับ ก็เป็นเงินไทยก็คือคูณประมาณ 0.6ครับ
0.6 นะคะ บางอย่างก็ราคาก็ไปเมืองไทยได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าบางอย่างคือเขาก็แบบถูกจริงๆนะคะ แล้วก็พวก red dot อะไรพวกนี้ก็คือจะมีขายเหมือนในเมืองไทยนี่แหละนะคะ แต่ว่าโมรู้สึกว่าราคาน่าจะสูงกว่าจากที่ดูแล้ว
อ่า ใช่ครับ มี Holosun มี Vortex มี Vector นะครับ
ร้านโมขายถูกกว่าค่ะทุกคน
แล้วนี่ก็กระสุนปืนก็ขายกันแบบนี้เลยนะครับ ใส่ตู้กันอย่างนี้เลย
ก็คืองานเนี้ยจริงๆแล้วเขานอกจากเรื่องของอาวุธปืนนะคะเขาก็จะมี survival ก็คือเขาบอกว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยคือมันจะมีพวกอุทกภัยหรือว่าภัยธรรมชาตินะคะเกิดขึ้นบ่อยเขาก็เลยมีงานนี้เพื่อที่แบบ ให้คนนะคะมีการสัมมนา การเอาตัวรอดแล้วก็พวกอุปกรณ์การใช้ชีวิตนะคะ
ผมอยากให้ดูอันนี้นิดนึง คืออย่างปลอกกระสุนนะเขาจะขายกันแบบว่าไม่มีหัวนะ
นี่คือ
ขายหัวแยกปลอกก็มี คือที่เนี่ยสามารถอัดกระสุนเองได้ ก็จะมีขายปลอกแยกนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเมืองไทยเก็บแบบนี้ก็คือเก็บไปชั่งกิโลขายต่อเนาะ แต่อันนี้คือเขาเก็บมาขายต่อเพื่อว่าอัดใหม่นะคะ
ครับ
คือของแบบอุปกรณ์ แต่งเยอะมากจนแบบโอ้ละลานตามากคุณปิง เห็นแล้วคันไม้คันมือ
เดี๋ยวจบอาจจะจบที่บูธนี้นะครับ ให้ดูปืนที่บูธนี้นิดนึง ก็ ที่นี่ กฎหมายเขาดีอย่างอย่างพวก 9 มมลำกล้องยาว อย่างพวกทรง CMMG ที่เห็นกันนะครับคือสามารถครอบครองเป็นแบบลำกล้องยาวได้เลย 16 นิ้ว นะครับ
ใช่ค่ะก็คือข้างในเนี่ยลองไปล้วงๆแล้วคือมันเป็นเกลียวยาวเกลียวเต็มเลย
เกลียวเต็มเลยใช่ โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะจบไลฟ์กันสักครู่หนึ่งนะครับสัก